สเต็ปที่สองนะคะไป F ยาวค่ะ จบเหนือเข่า จบตรงนี้เลย นะคะ F สั้นขาบนสองรอบค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ สามก็ได้นะคะ เนาะ ต่อไป V สี่จังหวะสองท่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ F ลบรอยค่ะ สองรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ F ค่ะ นะคะ ต่อไปโป้งคู่รีดเส้นนะคะ รีดหน้าขานี่เนาะ โป้งคู่รีดหน้าขาสามรอบ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ต่อไปนะคะ บิดผ้าค่ะ บิดนะคะ เนี่ยบิดเลยนะคะ ท่าพวกนี้จะสบายมากๆเลยนะคะ มันจะช่วยสลายไขมันให้เขานะคะ ดีมากๆเลยนะคะ นะคะ สลายผิวส้มเนี่ยค่ะ นะคะ พอเราบิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาจบที่ข้างบนนะ เสร็จแล้วเราวีลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ไปรีดหลังเท้า นะคะ รีดหลังเท้า นะคะ ท่าต่อไปนะคะ โกยในวีลง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ววีลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ไปรีดหลังเท้าเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย นะ ตามร่องนิ้วก็คือจะเป็นกล่องเสียงหลอดลมทรวงอกทรวงอกแล้วหูชั้นในนะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชันเข่าขึ้น ชันเข่าขึ้นนะคะ ผ้าทับไว้กันเปื้อนเราเองแหละนะคะ นั่งข้างๆนะคะ ปลายมือรีดหน้าขา ปลายมือรีดหน้าขา โอบเนื้อล่างขึ้น สามรอบ ปลายมือรีด โอบเนื้อล่างขึ้น นะคะ ปลายมือรีด โอบเนื้อล่างขึ้น ปลายมือรีดหน้าขา โป้งคู่รีดหน้าขา โอบนะคะ โป้งคู่รีดหน้าขานะ นะคะ ต่อไปนะคะ เราถอยมานิดนึงนะคะ ปลายมือรีดน่อง อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่ง นะคะ สอง แล้วก็สาม นะคะ วีแข้ง วีแนวลงนะคะ นิ้วโป้งเราต้องอยู่ข้างนอกทั้งสองโป้งเลย เส้นสันหน้าแข้งนะคะ วีแข้ง วีแนวลง นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ล็อกขาเขาไว้ นะคะ ออกมานะคะ สอดมือใต้พับเข่าวางขาลง นะคะ วางขาลงนะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ F จบนะคะ F ที่หนึ่ง F ธรรมดา ตอนนี้น้ำมันหมดแล้วไม่เป็นไรนะคะ ให้ซึมเข้าผิวพอดีเลยนะคะ F ที่หนึ่ง F ธรรมดานะคะ F ที่สอง F สาว สาวเอ็นร้อยหวายนะคะ F ที่สองเนาะ นะคะ สาวเอ็นร้อยหวายอย่างนี้เลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุมผ้าซับน้ำมัน นะคะ โอเค